โอเค สบายดีเนาะ อ่า เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการอัปเดต อ่า คงเหลือในแอป Sheet เนาะ ก็คือเราจะเข้ามา Google Sheet คือเก่าเนาะ จะเป็น อ่า ฐานข้อมูลเบื้องหลังของแอป Sheet ให้เรามาเปิด อ่า คงเหลือที่เราจะอัปเดตขึ้นมาเนาะ อ่า ก็คือมันจะเป็นไฟล์ที่เราสร้างต่อเนื่องใส่กับแอป Sheet อ่า ตัวนี้จะเป็นวันที่สี่เนาะ จะเป็นวันที่สี่ วิธีการอัปเดตตัวนี้นะก็แม่นจะต่างจากอัปเดตราคาจักหน่อยเนาะ คือเราจะเข้ามาดึงเอาคงเหลือในสาขาของเราเลยเนาะ ให้เลือกวันที่ปัจจุบันเลยทั้งสอง แล้วก็เลือกคลังที่ <coughs> เราอยู่เนาะ แล้วก็เลือกกลุ่มทั้งหมดเลยเนาะ เลือกทั้งหมดเลย แล้วก็ Apply เอาหาคงเหลือสินค้า Apply ไป ถ้าจักหน่อยจะบ่ล้นคืออัปเดตราคาปานใดเนาะ เพราะว่ามันจะบ่ได้ดึงหลายรอบคือตัวนั้น ตัวนั้นมันจะดึงหลายรอบเพราะว่ามันจะมีรหัสย่อยนำหลายๆอย่างเนาะ ตัวนี้นี่หลังจากดึงข้อมูลมาได้แล้วเนาะ ให้เรากด save เลยเนาะ อ่า กด save เลย ตัวนี้เราจะดึงข้อมูลจากไฟล์ที่มันสร้างขึ้นมาเองเนาะ ให้กดเข้ามาลิงก์ กดเข้ามา Open Open นี่แม่นหยัง เพื่อเราอยากได้ตำแหน่งของมันเนาะ ก็คือไฟล์ตัวนี้ เราจะมาก๊อปเอาลิงก์เข้ามาอยู่นี่ คลิกเข้าไปบนช่องว่าง เอ่อ มันจะได้ลิงก์แบบนี้ให้กด Ctrl C Copy เนาะ แล้วให้เขาไป Google Sheet ที่เราจะอัพ เข้ามา Google Sheet ที่เราจะอัพ อ่า กดไฟล์เลยเนาะ นำเข้าเลยเนาะ อ่า เราจะเอาไฟล์ที่มันเป็นรูปแบบของมันเองเลย เพราะว่าเราสร้างจากรูปแบบเท่านั้น แล้วคลิกใส่ห้องว่างคือกันกับตัวอย่าง ว่างที่อยู่ของมันเข้าไป แล้วกดลูกศรนี่เนาะ อ่า มันจะเป็นตัวนี้ แล้วมันคลิกเข้าไปเลย แล้วมันคลิกเข้าไปเลยเนาะ หลังจากนั้นให้เฮ็ดคือเก่าเนาะ แทนที่ spreadsheet แล้วก็กดนำเข้าถ้าจักหน่อยเนาะ หลังจากนำเข้าแล้วเนาะ มันจะระบบมันจะรีเซ็ตใหม่ ตัวนี้จะไวแน่เนาะ มันน้อย แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคลิกเข้าใส่บอตัวซีเนาะ คลิกเข้ากลางๆเลย เปลี่ยนรูปแบบคือกันเนาะ เป็นแบบข้อความ เพื่อให้ระบบแอป Sheet มันมีการรีเซ็ต เอิ้นว่ารีเซ็ต ฟื้นฟูข้อมูลใหม่เนาะ ที่เราอัปเดตลงไปเนี่ย ที่หา ลองเข้ามาเราจะเข้าไปเบิ่งแอปคืนเนาะ อย่าลืมเนาะทุกคน อย่าลืมกดรีเซ็ต ถ้าว่าเรายังค้างอยู่ในหน้าแอปนี่ ถ้าเราเปิดใหม่มันก็น่าจะได้เลย ตัวนี้เป็นวันที่สี่เนาะ ให้เรากดรีเซ็ต